สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจเอามาฝากฟังกันเช่นเคยนะครับเรื่องราวของอัสดาง ยมนาคซึ่งเป็นนักวิชาการออกมาตอบโต้ คนที่เป็นนักการเมืองแล้วก็ชื่อเล่นว่าไอติม หยิบยกมาจาก ไทยโพสต์ครับ หัวข้อข่าวก็คือ อัสดางดีดปากนักเรียนนอกอย่าโชว์โง่ประจานสถาบันที่ร่ำเรียนมา เนื้อหาข่าวบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่านายอัสดางยมนาค นักวิชาการอิสระได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับในหัวข้อที่ว่าเด็กขายไอติมในออกฟอร์ด อุ้ย อันนี้มีคำว่าอุ้ยอยู่ด้วยนะครับ แสดงความตกใจครับ อัสดางบอกว่าอย่างนี้บอกว่าน้องไอติมเนี่ยใช้คำว่าสวซึ่งย่อมาจากสมาชิกวุฒิสภาสวอย่าเลือกนายกตามความเชื่อส่วนตัวแต่ควรจะโหวตนายกตามเสียงส่วนใหญ่ของสส อัสดางถามว่าน้องไอติมเนี่ยน้องครับน้องตั้งคำถามแบบนี้มาเนี่ยทำให้อดนึกถึงว่าน้องไอติมนี่เรียนจบปรัชญาการเมืองมาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเนี่ย จริงหรือเปล่าครับ เพราะว่ารู้สึกอับอายขายหน้าแทนสถาบันแล้วก็ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันซะจริงๆเลยนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์เสนอชื่อผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือสสนะครับไม่ใช่สวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสสเสนอชื่อใครมาแล้วสวเขายกมือสนับสนุนตามโดยอัตโนมัติหรือว่าโดยดุษฎีเนี่ยแบบนี้พวกคุณจะไม่ตั้งคำถามยอดนิยมหรือครับว่าแล้วเราจะมีสวเอาไว้ทำไม เพราะน้องไอติมเนี่ยบอกว่าสวควรจะโหวตนายกรัฐมนตรีตามเสียงส่วนใหญ่ของสส นั่น เท่ากับว่าน้องไอติมเนี่ยกำลังจะบอกว่าสวไม่ควรจะมีความคิดนะครับ สติปัญญาก็ไม่ต้องมีแล้วครับความรู้ยิ่งไม่ต้องมีใหญ่เลยสวควรจะเป็นเครื่องมือของสสในการแสดงความชอบธรรมให้กับสสเพื่อเสนอตัวนายกรัฐมนตรีก็พอเอาอย่างนั้นเหรอครับ อย่าลืมนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเขากำหนดให้สวสามารถที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสสได้เพียงแค่ห้าปีแรกเท่านั้นนะครับ แล้วสวก็มีสิทธิ์เพียงโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามที่สสเนี่ยเสนอขึ้นมาเท่านั้นแหละครับไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอตัวนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วหลังจากห้าปีไปแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญถึงจะให้สสเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีเพียงสภาเดียวเท่านั้นรอนิดนึงครับรอไปครับจะครบห้าปีอยู่แล้วอย่าเพิ่งรีบเสนอความคิดเห็นที่มันด้อยค่าความรู้ที่ตัวเองเนี่ยอุตส่าห์ร่ำเรียนมาจากสถาบันการศึกษาระดับโลก เพราะจะทำให้สถาบันและก็ศิษย์ร่วมสำนักเนี่ยเขาขายหน้าขึ้นมานะครับ ก็ท้าความกันนิดนึงกันแล้วกัน คุณผู้ฟังที่รักครับ การโพสต์ของอัสดางเนี่ยเกิดจากความเห็นของพริษฐ์ วัชรสินธุ หรือว่าไอติม ชื่อเล่นชื่อไอติมเนี่ยนะครับ พริษฐ์นี่เป็นผู้จัดการการสื่อสาร และก็การรณรงค์นโยบายของพรรคก้าวไกลที่ออกมาตอบโต้ท่าทีของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจากการให้สัมภาษณ์ของนายพรเพชร วิชิตชลชัยประธานสวเมื่อช่วงเทศกาลปีใหม่ ผมมีคลิปนะครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ ลองเปิดย้อนหลังดูก็ได้จะรู้ว่าพริษฐ์พูดจริงหรือไม่จริงอย่างไรครับ